หนึ่งสองสาม Hello
ทำไมเอ้า กูเป็นคนไทยค่ะ
Hello มึง Hello ขอร้อง Hello นะหนึ่งสองสาม Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอิร์กก็จะพาทุกคนไปไหน
ไปทำอะไรคะทุกคนทำอะไรคะ
โอ้ยถามกู ถามกับทำไม
ถามก็ถามมาเจอกัน ทำเกี่ยวกับผมนะคะ เพราะว่าผมเพื่อนก็คือดูสภาพค่ะ
ไม้กวาดค่ะ
นี่เพื่อนเขาก็จะไปตัดผมที่ร้าน
dodreamhair ค่ะทุกคน
ใช่
แต่ว่าเราอะนัดร้านไว้ตอนประมาณ2:30นะคะ ซึ่งตอนนี้เช้ามาก ก็เลยจะมาเรียนก่อนแล้วก็ค่อยไปร้านทำผมกันนะคะทุกคนใช่ไหมพี่วิว
ใช่แล้วฉีดแอลกอฮอล์ด้วยค่ะฉีดแอลกอฮอล์
ก็คือดูสภาพผมมันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งแบบมันไม่ไหวแล้ว เราก็เลยต้องตัดผมให้มันเป็นทรงนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยไปตัดผมกันนะคะ ไปเจอกันบน ไหนคะ
ห้องค่ะ
เรียนกี่โมง
จำไม่ได้หรอกนะ
เจ็ดศูนย์สาม
ไม่ 03ก็ 03อ่ะ
อ่า อุ้ยหัวฟูเหมือนกันเลย
รักเธอ
รักเธอ
ใช่ค่ะ มีคนแอบถ่ายร้องเพลงอ่ะ
เราว่าแกร้องเพี้ยนนะ
เออเราร้องตรงคีย์อ่ะ
เรานึก
เราว่าแกร้องผิด
ร้อง
เนื้อด้วย
คุณเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนค่ะ
เราไม่รู้ เราไม่รู้เลยว่าแกร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงที่เราแต่งเองอ่ะ
อีกแล้ว
ยังไม่ได้ไปเผยแพร่ที่ไหนเลย
เราเลิกเรียนแล้วนะคะทุกคน
ไปกินข้าวกันค่ะ หิวมาก ก็คือง่วงนอนไม่ไหว เรียนอะไรไม่รู้ รู้เลยว่าตั้งใจเรียนมากแค่ไหน บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะไป ตัดผมกัน
รับบทนักพากย์เสียงค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ร้าน dodreamhair เรียบร้อยแล้ว แล้วเอิร์กก็กำลังจะเดินขึ้นชั้น2นะคะ เพราะว่าเอิร์กเนี่ยตัดกับช่างเกาหลีนะคะ พอถึงชั้นบนนะคะ เราก็แค่ไปแจ้งพี่เขาว่าเราจองกับช่างเกาหลีมาแล้วนะคะ พี่เขาก็จะมีเอกสารอย่างนี้ให้เราเลย ก็จะให้เรานะคะมากรอกประวัติก็คือชื่อแล้วก็เบอร์โทรของเรานะคะ ที่ทุกคนเห็นเป็นหุ่นในกระดาษนะคะ ก็คือช่างเนี่ยสามารถออกแบบทรงผมให้เราได้ด้วย หรือจะให้ reference ช่างดูก็ได้นะคะ แต่ว่าคือเอิร์กไม่ได้เตรียมมา เขาก็เลยให้ดูในรูปแบบนั้นเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือทรงผมที่ฉันเลือก เสร็จแล้วเราก็มาสระผมกันค่ะทุกคน คือคุณพี่เขาว่าบริการดีมากๆ แบบว่าเสื้อที่ฉันสีขาวใช่ไหม เขาก็เลยแบบว่าเก็บคอเสื้อให้ก่อน แล้วก็ค่อยลงมือสระนะคะ อันนี้ก็คือเราสระผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณพี่เขาก็จะทำบริการนวดอะไรใดๆให้ ซึ่งแบบมันสบายมากทุกคน อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาเป่าผมกันนะคะ ซึ่งตอนนั้นหัวยุ่งมาก เพราะว่ามีคุณพี่มารุมหัวดิฉันคือ3คนค่ะทุกคน 3 คนจุกๆ พอเรานั่งเป่าไปสักพักนะคะ ก็จะมีคุณพี่เนี่ยมาถามว่าเราอยากกินน้ำอะไรหรือเปล่า ก็เลยเลือกเป็นน้ำแอปเปิลนะคะ ข้างหน้าก็คือน้ำแอปเปิลนั่นเอง ช่างเกาหลีก็มาแล้วนะคะทุกคน ช่างเนี่ยเขาก็จะตัดตามรูปแบบที่เราเลือกเอาไว้เลยนะคะ ซึ่งนี่ก็กำลังจะแบบแบ่งผมชุบชับชุบชับชุบชุบชับ และนี่คือขั้นตอนที่ยากที่สุด มันคือการเซ็ตผมแบบเกาหลีอะทุกคน ซึ่งเอิร์กอะคือแบบว่า อัดวิดีโอที่เขาทำให้เรานะ แต่พอมาทำที่บ้านนะมันก็แบบไม่เหมือนที่คุณพี่ช่างเขาทำสักทีอะคือท้อละ ก็เลยแบบอ่ะม้วนผมธรรมดาแบบที่ฉันม้วนละกัน แล้วก็เซ็ตผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้คุณพี่เขาก็มาจัดแต่งทรงผมให้มันแบบเหมือนในรูปเป๊ะๆเลยอะทุกคน คืออึ้งมากว่าเฮ้ยเราแบบไม่ได้คาดหวังแต่มันสวยมาก อันนี้ก็คือฉันจะต้องม้วนปอยหวานอีกนิดนึง ซึ่งแบบมันจะได้เกาหลีเกาใจมากขึ้น มันจะเป็นโค้งๆที่รับกับหูที่แบบมันสวย คืองงเหมือนกันว่ามันสวยได้ยังไงวะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือช่างเกาหลีมาเก็บทรงให้เราอีกนิดนึง ก็คือตอนนี้เรากำลังยกโคนผมนะคะ ซึ่งแบบมันเกาหลีเกาใจมากอะทุกคน คือมาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆ ว่าแบบสวย คือช่างเกาหลีเนี่ยเขาก็จะพูดภาษาเกาหลีใช่ไหมคะ แต่ว่าจะมีพี่ล่ามอยู่ข้างๆคอยแปลให้นะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาว่าตัดผมเสียเอิบออกไปนิดนึง แต่คือนิดก็คือแบบสั้นมาก แต่สวยให้อภัยค่ะ แล้วช่างก็จะจัดทรงผมให้เรานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะเราต้องจัดแบบนี้นะ ก็คืองุมเข้าหูของเรา แล้วเราก็สางผมแบบนี้เลย ซึ่งโอเค ฉันจะจำแล้วนำไปปฏิบัติตามนะคะ แล้วซึ่งแบบว่าโอเคเขาจัดสวยมากอะทุกคน คือกลับบ้านมาก็คือผมก็คือตรงเหมือนเดิม ตรงปลอยหวานก็คือดึงมันออกมาแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นทรงผมแบบนี้ฉันก็พยักหน้าหงึกๆเข้าใจ แต่ก็นั่นล่ะ ใครจะไปทำสวยเหมือนที่ร้านทำ แล้วช่างก็ถามว่าชอบไหม ฉันก็ชอบมากค่ะ แล้วเขาก็คำซามิดา ฉันก็โอเคคำซามิดาค่ะ นี่ก็คือ finish look ของดิฉัน ซึ่งมันสวยมากจากผมที่แบบแห้งกรอบตอนนี้ก็คือเกาหลีเกาใจ ฉันก็ออกมาข้างนอก
น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน
นี่ฉันถ่ายไม่หยุดเลย
ค่าเสียหายของเราก็คือ 1,000 บาทนะคะ